บทที่ 82 การกระทำนี้ใกล้ชิดเกินไปเล็กน้อยหรือไม่ หลังจากที่กู่ติงเหอชามเสร็จเจียงหมานก็มอบชามใหม่ให้เขาทันที อาจเป็นเพราะการดื่มเจียงหมานเริ่มพูดตอนแรก เธอบ่นว่าชีวิตที่เธอและน้องสาวของเธอเจียงเฉียงมีมาตั้งแต่เด็กนั้นแย่กว่าชีวิตสุนัข จากนั้นเธอก็จะแสดงความรู้สึกมีความสุขอย่างเต็มที่เมื่อเธอพูดถึงพ่อของเธอ เธอเป็นคนที่น่าพอใจจริงๆกู่ติงเหอฟังอย่างเงียบๆและบางครั้งก็เพิ่มคำหรือสองคำ เมื่อเจียงหมานได้รับคำตอบดวงตาของเธอก็สว่างขึ้น เธอไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรแต่เขาทำให้ตัวเองหัวเราะก่อนจะพูดสองสามคำ หมอกในหม้อกำลังลอยขึ้น เด็กหญิงตัวเล็กๆหัวเราะอย่างหนักจนหายใจไม่ออกดวงตาของเธอสดใสราวกับดวงดาว ทันใดนั้นดวงตาที่สดใสก็เงยขึ้นและมองดูเขาหัวใจของกู่ติงเหอตกตะลึง เขากลืนลงไปและได้ยินเจียงหมานถามเขาว่า ปลาหลงหลีสุกแล้วคุณลุงคุณอยากลองไหมมันไม่มีก้าง ดี เขาตอบสนองโดยไม่รู้ตัวและทันทีที่เขาพูดจบ เจียงหมานก็ยื่นตะเกียบออกมาและมีปลาอีกสองชิ้นที่เปื้อนน้ำมันสีแดงอยู่ในชามของเขา กู่ติงเหอรีตาลงแล้วมองดูปลาในชามแล้วหยิบมันขึ้นมาอย่างเงียบๆแล้วใส่เข้าไปในปาก อย่างที่เธอพูดปลาหลงหลี่ไม่มีก้างและนุ่มมาก ในเวลานี้ไม่เพียงแต่เขาไม่รังเกียจเธอที่ไม่ใช้ตะเกียบหยิบอาหารให้เขา แต่เขารู้สึกถึงความอบอุ่นที่อธิบายไม่ได้แผ่ซ่านอยู่ในใจ ในความทรงจำในครอบครัวนี้ยุ่งมาก เป็นเรื่องปกติที่ครอบครัวจะไม่ได้รวมตัวกันระหว่างมื้ออาหาร ในที่สุดเมื่อมารวมตัวกันก็กินข้าวแยกกันไม่มีใครพูดคุยกัน ช่วงเวลาที่เรียกว่าความอ่อนโยนนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน 30 ปีต่อมากู่ติงเหอรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเป็นครั้งแรก ไม่ใช่บ้านว่างเปล่าหลังใหญ่แต่เป็นสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นกับคนจริงๆ กู่ติงเหอจดจ่อความคิดทั้งหมดของเขาอย่างใจเย็นกับท่าทางที่เขามองเจียงหมาน เขาก้มศีรษะลงและกินปลาอีกชิ้นหนึ่ง ทันทีที่เขาวางตะเกียบลงเจียงหมานก็ยื่นม้วนเนื้อแกะร้อนๆให้เขาอีก ลองม้วนเนื้อแกะอันนี้ดูสิฉันเช็ควันที่แล้ววันนี้สดมาก คุณกินเนื้อแกะไหมฉันกินมาจากหลายยี่ห้อตัวนี้ไม่คาวและเนื้อไม่ติดมันคุณสามารถลองได้ กู่ติงเหอไม่ชอบเนื้อแกะจริงๆเขาคิดว่าแม้แต่ตัวใดตัวหนึ่งก็มีรสชาติเข้มข้น อย่างไรก็ตามเจียงหมานเข้ามาและมองดูเขาอย่างคาดหวัง เขาขมวดคิ้วจนแทบมองไม่เห็นลดศีรษะลงแล้วยัดเนื้อแกะเข้าปาก เขาเคี้ยวมันแบบสุ่มสองครั้งแล้วกลืนลงไปคอของเขารู้สึกแสบร้อนเล็กน้อย เมื่อเห็นสิ่งนี้เจียงหมานก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะ คุณไม่ชอบม้วนเนื้อแกะหรือ เธอหยิบปลาออกมาอีกสองชิ้นแล้วมอบให้เขาแล้วพูดว่า คุณไม่ตรงไปตรงมาเลยบอกมาสิว่าคุณไม่ชอบมัน พอซื้อมาคุณบอกว่าไม่จู้จี้จุกจิกเรื่องอาหาร แต่เกิดอะไรขึ้นคุณบอกว่าคุณไม่ชอบปลาแต่บอกว่าอร่อย เนื้อแกะม้วนที่ฉันไม่ได้พูดถึงก็ทำให้คุณขมวดคิ้วหลังจากกินมัน เมื่อเจียงหมานพึมพำคำพูดกู่ติงเหอก็รู้สึกถึงความกังวลในหูของเขา เขาเงยหน้าขึ้นและจ้องมองเธอ เจียงหมานหยุดชั่วคราวขณะหยิบอาหารให้เขา หัวใจของเธอก็เต้นไม่เป็นจังหวะและเธอก็ถามโดยไม่รู้ตัวว่า มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ไม่เป็นไรคุณกินเองเถอะอย่าเพิ่งให้ฉัน ฉันไม่หิวมากฉันจะกินอะไรทีหลัง ฉันจะรอให้ผู้มีพระคุณของฉันกินข้าวเสร็จก่อน เธอใส่ปลาหลงหลี่เพิ่มลงในหม้อแล้วพูดว่า ฉันขี้เกียจเปลี่ยนตะเกียบ ฉันจะทำมันให้คุณก่อนและฉันจะใช้ตะเกียบเหล่านี้กินทีหลัง กูติงเหอตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งแล้วตระหนักว่าเธอไม่ได้กัดเขาตั้งแต่ต้นจนจบ ดังนั้นไม่ใช่ว่าเธอไม่มีความตระหนักในการใช้ตะเกียบเสิร์ฟ แต่เธอไม่มีเจตนาจะยุ่งกับเขาเธอจะรอจนเขากินเสร็จก่อนค่อยกินใช่ไหม เขารู้สึกถึงบางอย่างแปลกๆในใจและพูดว่า อย่าเกรงใจฉันเลยฉันไม่ใช่คนพิเศษขนาดนั้น คุณไม่รังเกียจหรือ ไม่ จริงหรือ ถ้าอย่างนั้นทำไมคุณถึงใช้ขวดสเปรย์อันเล็กฉีดใส่ฉันแล้วอยากฆ่าเชื้อฉันล่ะ รอยยิ้มของเจียงหมานมีความเจ้าเล่ห์เล็กน้อย กูติงเหอรู้ว่าเธอกำลังใช้ประโยชน์จากอารมณ์ดีของเขาและพูดคุยง่ายๆ เพื่อจงใจหยอกล้อเขาเกี่ยวกับอดีตเขาไม่ได้รังเกียจและพูดว่า คุณก็แค่จับอะไรบางอย่างจากอดีตมาแล้วหัวเราะเยาะฉันให้มากที่สุด เมื่อเห็นว่าเขาไม่ได้สนใจข้อโต้แย้ง และความขัดแย้งก่อนหน้านี้ระหว่างคนทั้งสองเจียงหมานก็รู้สึกสบายใจมาก เมื่อเธอมีความสุขและมีความคิดบางอย่างเกี่ยวกับกูติงเหอ เธอก็อยากจะทำดีกับเขาโดยธรรมชาติ วิธีปฏิบัติที่ดีที่สุดคือตักอาหารให้เขาต่อไป ขณะตักอาหารเธอก็อดไม่ได้ที่จะแบ่งปัน ดูสิเรากินไปเต็มโต๊ะแค่100 หยวนการซื้ออาหารสำเร็จรูปจากข้างนอกจะแพงขึ้นอีกสักกี่เท่า หมายถึงเงินหรือ ไม่ต้องพูดถึงร้านอย่างครัวส่วนตัวเลยเอาราคาร้านอาหารธรรมดามาดูราคาหม้อไฟแบบนี้ส่งถึงหน้าบ้านคุณราคาเท่าไหร่ แล้ววัตถุดิบอาจจะไม่สดเหมือนที่เราซื้อเอง รอก่อนให้ฉันหายดีฉันจะไปตลาดเช้าที่ตลาดผักเพื่อซื้อเครื่องในเป็ดเลือดหมูและอื่นๆแล้วกลับมาทำหม้อไฟกินกันอีก ถ้ากินเครื่องในไม่ได้ก็กินผ้าขี้ริ้วทะเลหรืออะไรสักอย่าง กู่ติงเหอได้รับการเสิร์ฟโดยเจียงหมาน และได้ทานอาหารหม้อไฟแบบโฮมเมดครั้งแรกในชีวิตของเขา เมื่อพูดถึงเรื่องนั้น บาร์บีคิวริมถนนชิ้นแรกที่เขามีในชีวิตเขาก็ได้กินร่วมกับเจียงหมานด้วย แม้ว่าประสบการณ์นั้นจะไม่ดีมากก็ตาม เขาถูกตีที่แขนด้วยแต่ท้ายที่สุดแล้วมันเป็นประสบการณ์ที่เขาได้รับหลังจากได้อยู่กับเธอเท่านั้น และถ้าไม่ใช่เพราะเธอเขาอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์นี้มาก่อนในชีวิต ตอนที่กู่ติงเหอวางตะเกียบลง ไม่เพียงแต่ทำให้ท้องของเขารู้สึกอิ่มมากขึ้นกว่าเดิมเท่านั้น เขายังรู้สึกอิ่มเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ด้วยซ้ำ เขายังรู้สึกพึงพอใจอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในหัวใจของเขาอีกด้วย เขาไม่สามารถบอกได้ว่าความรู้สึกพึงพอใจนี้มาจากไหน มันเป็นการแสดงความเมตตาของเจียงหมาน ขณะเธอจู้จี้จุกจิกเมื่อเธอตักอาหารให้เขาหรือเปล่า หรือฉากหม้อไฟโฮมเมดแสนอบอุ่นนี้คือความปรารถนาที่แท้จริงของเขากันแน่ มันเป็นความปรารถนาและความปรารถนาของเขาที่จะกลับบ้านหรือเปล่า คำตอบของกู่ติงเหอสำหรับคำถามนี้คลุมเครือมาก แต่เขาไม่ได้ปฏิเสธความรู้สึกของบ้านหลังเล็กๆที่อบอุ่นที่สร้างโดยเจียงหมาน เขาเช็ดปากและดูเธอทำอาหารในหม้อซุปใสเขาอดไม่ได้ที่จะถามว่า คุณกินไม่มากแล้วคุณอยากกินอะไรอีกไหมฉันจะไปล้างบ้าง ไม่ฉันกินเนื้อแกะไปหมดแล้วหรือ กู่ติงเหอลุกขึ้นเดินไปที่ห้องครัวแล้วพูดว่า ฉันจำได้ว่าคุณหยิบมันมาหลายกล่อง ยังมีอีกกล่องหนึ่งที่ยังไม่ได้กิน ถ้าอยากกินก็กินซะเลย เธอหันศีรษะของเธอแล้วมองดูเขาหยิบกล่องม้วนเนื้อแกะออกมาจากตู้เย็นและเบียร์อีกกระป๋องหนึ่ง เธอแปลกใจเล็กน้อย คุณอยากดื่มใช่ไหม เมื่อคืนฉันลืมแช่ก้อนน้ำแข็งไว้ห่อสิ่งนี้ด้วยผ้าขนหนูเพื่อทำให้ข้อเท้าของคุณดีขึ้น กู่ติงเหออดไม่ได้ที่จะเลิกคิ้วเมื่อเห็นท่าทางที่ไม่สามารถพูดได้ของเธอ เมื่อเขาวางม้วนเนื้อแกะลงบนโต๊ะเขาก็ห่อกระป๋องเบียร์ด้วยผ้าขนหนู อะไรนะความหมายคืออะไร อย่าบอกนะว่าหลังจากเอามันประคบเท้าแล้วคุณก็จะทิ้งเบียร์ทั้งกระป๋องหรือเปล่า เขายกมุมปากขึ้นโดยไม่รู้ตัว เจียงหมานปกติแล้วคุณไม่ค่อยเก่งเรื่องการใช้ประโยชน์จากสิ่งของหรือ ทำไมคุณถึงต้องยอมเสียมันไปมากขนาดนั้นล่ะ เจียงหมานจ้องมองเขา ฉันแค่แปลกใจที่คุณใส่ใจมาก ฉันเป็นคนใส่ใจมากมาตลอดแต่คุณมองผ่านฉัน เจียงหมานโบกมือของเธอและกำลังจะพูด แต่ทันใดนั้นก็มีน้ำแข็งมาที่ข้อเท้าของเธอเธอสะดุ้งและอยากจะดึงเท้าของเธอกลับโดยไม่รู้ตัว ในที่สุดลูกวัวตัวน้อยก็ถูกกอดด้วยฝ่ามืออันอบอุ่นของชายคนนั้น อย่าขยับฉันจะประคบน้ำแข็งให้คุณแล้วคุณก็กินต่อไป หัวใจเล็กๆของเจียงหมานหดตัวด้วยมือของเขา เธอก้มศีรษะลงใบหน้าของเธอเริ่มร้อน การกระทำนี้ดูใกล้ชิดเกินไปหน่อยหรือเปล่า ใครยังจะกินสิ่งนี้ต่อไปได้บ้างใบหน้าของเธอเปลี่ยนเป็นสีแดงอย่างรวดเร็ว และครู่หนึ่งเธอไม่สามารถบอกได้ว่า เป็นเพราะความร้อนจากหม้อต้มหรือเพราะว่าหัวใจของเธอแอบเต้นเร็วขึ้น และความเขินอายของเธอก็แพร่กระจายไปอย่างเงียบๆบทที่ 83 ลุงนี่คือเหตุผลที่คุณไม่ชอบฉันหรือ เดิมที่กู่ติงเหอแค่อยากแกล้งเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆแต่ส่วนใหญ่แล้วเธอมีความได้เปรียบกว่า ดังนั้นเธอจึงคิดที่จะแกล้งเขากลับทุกครั้ง เมื่อกี้เธอก็ล้อเลียนเรื่องที่เขาฉีดยาฆ่าเชื้อโรคใส่เธอ ตอนนี้ถึงเวลาที่เขาจะต้องแกล้งเธอแล้วเพื่อเอาคืน ดังนั้นเขาจะไม่ยอมปล่อยมันไป ใครจะคิดว่าเมื่อเขาเอาน้ำแข็งมาประคบที่เท้าของเธอเธอจะแข็งจนน่องของเธอตึง กู่ติงเหอรู้สึกแปลกเล็กน้อยและมีบางอย่างแปลกๆแวบขึ้นมาในใจของเขา เขาระงับอารมณ์แปลกๆและเงยหน้าขึ้นมองเจียงหมาน เมื่อมองแวบนี้เขาสังเกตเห็นว่าแก้มของเธอแดงเล็กน้อย และแม้แต่หูของเธอก็แดงด้วยภายใต้แสงไฟจะดูแดงก่ำและโปร่งแสง เธอสวยและมีเสน่ห์นิดหน่อย กู่ติงเหอมองไปทางอื่นและกลิ้งขวดเบาๆบนข้อเท้าของเธอ จากนั้นเขาก็พูดติดตลกครึ่งๆกลางๆว่า เจียงหมานทำไมคุณถึงหน้าแดงขนาดนี้ ลุงคะถ้าคุณไม่พูดอะไรเลยคุณจะหล่อกว่านี้อีก เธอพูดไม่ออกมือที่ถือตะเกียบทำท่ากินกับคำพูดของเขา เจียงหมานตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งบังคับตัวเองให้สงบสติอารมณ์ จากนั้นจึงลดสายตาลงเพื่อสบตากับสายตาที่น่าสนใจของกู่ติงเหอ เธอเม้มริมฝีปากแล้วพูดว่า อากาศแบบนี้กินหม้อไฟมันก็ร้อน ฉันคงจะร้อน เจียงหมานรู้สึกผิดโดยไม่มีเหตุผล เมื่อเธอเห็นกู่ติงเหอจ้องมองเธอด้วยรอยยิ้มเล็กน้อยและไม่พูดอะไร เธอตะคอกและเสริมว่า ตอนที่คุณกินหน้าของคุณก็แดงเหมือนกัน กู่ติงเหอหัวเราะเบาๆ จริงหรือ ทำไมฉันไม่รู้สึกว่าร้อนเลย เจียงหมานสำลักน้ำเสียงสงบของเขาและพูดอย่างแน่วแน่ คุณมองไม่เห็นเอง คุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณคิดว่าฉันจะหน้าแดงด้วยความลำบากใจที่คุณเอาน้ำแข็งวางบนเท้าของฉันงั้นหรือ แน่นอนคุณจะไม่เป็นแบบนั้น ทำไมเธอจะเป็นแบบนั้นไม่ได้ ท้ายที่สุดเธอก็เป็นผู้หญิงและก็อายเป็นเหมือนกันนั่นแหละ เจียงหมานรู้สึกไม่มีความสุขอย่างอธิบายไม่ได้ การปฏิเสธของกู่ติงเหอฟังดูเหมือนเธอกำลังปฏิเสธว่าเธอสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไป เธอกัดฟันแล้วพูดว่า รู้ก็ดีแล้ว ลุงอย่าคิดมาก ฉันชอบเด็กหนุ่มตัวน้อยที่หล่อและดูดี คุณไม่ใช่สเปคของฉัน คุณลืมไปแล้วหรือ ฉันไม่ลืม ใช่คุณควรจะจำไว้ เธอยิ้มอย่างจงใจโดยไม่สนใจความรู้สึกอึดอัดที่อธิบายไม่ได้ในใจ ฉันแค่ไม่มีหัวใจที่จะตกหลุมรักตอนนี้ ถ้าฉันอยากจะตกหลุมรักคงจะมีผู้ชายหลายโรงเรียนในชนชั้นทั่วไปต่อคิวกันเป็นแถว ถูกต้อง แน่นอน เจียงหมานชี้ไปที่ใบหน้าของเขา ดูสิ กู่ติงเหอให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีดวงตาของเขาตกลงไปที่แก้มสีแดงของเธอแล้วพูดว่า คุณกำลังให้ฉันดูอะไร ดูที่หน้าของฉันอย่างนี้มันไม่เรียกว่าสวยหรือ ความเงียบอันตกตะลึงของกู่ติงเหอจุดประกายความปรารถนาที่จะชนะของเจียงหมาน เธอวางตะเกียบลงแล้วหันหน้าไปหาเขาอย่างไรก็ตามเขายังประคบข้อเท้าของเธออยู่และพูดว่า คุณหยุดก่อนแล้วบอกมาให้ชัดเจน คุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไร เมื่อกี้ที่คุณพูดหมายถึงอะไร เจียงหมานรู้สึกว่าลุงไม่จำเป็นต้องชอบเธอ ท้ายที่สุดแล้วอายุที่แตกต่างกันมากระหว่างพวกเขาและเดิมทีพวกเขาเป็นแค่คู่สัญญา พวกเขาขอเพียงแค่ต้องปฏิบัติตามความรับผิดชอบของตนและใช้เวลา 2-3 ปีนี้อย่างราบรื่น การกระพือปีกเล็กน้อยที่เธอรู้สึกต่อเขาเป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้น เขาทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยและทำให้เธอรู้สึกต้องพึ่งพาเขาเจียงหมานรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดี แต่เธอไม่คิดว่าเธอจะมีความก้าวหน้าทางอารมณ์ต่อเขา ดังนั้นไม่เป็นไรที่เขาจะไม่ชอบเธอแต่เขาจะปฏิเสธความงามของเธอไม่ได้ ไม่มีใครจะปฏิเสธความงามของนางฟ้าตัวน้อยได้ เธอดึงแขนของกู่ติงเหอและเขากลัวว่าเธอจะล้มเขาจึงยืนขึ้นอย่างร่วมมือกัน ทันทีที่เขายืนขึ้นเจียงหมานก็ต้องเงยหน้าขึ้นมองเขา เธอชี้ไปที่เก้าอี้อีกครั้งแล้วพูดว่า ไปนั่งลงถ้าคุณยืนแล้วมันจะสูงเกินไป เขาดึงม้านั่งมาด้วยเท้าแล้วนั่งลงขณะที่บ่นว่า คุณพยายามจะทำอะไร สีหน้าที่คุณมองฉันเมื่อกี้มันทำให้ฉันรู้สึกว่าคุณดูถูกความงามของฉันมาก กู่ติงเหอรู้สึกขบขันกับคำพูดของเธอ ก็แค่นั้นแหละ เพียงเพราะหน้าตาของฉันคุณเลยไม่ชอบฉันใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ล่ะ คุณยังปฏิเสธเสน่ห์ของฉันได้เลยทุกคนมีความชอบที่แตกต่างกัน แต่ความงามเป็นจุดที่สามารถรวมสุนทรียศาสตร์ของสาธารณชนเป็นหนึ่งเดียวได้อย่างง่ายดาย แต่คุณไม่สามารถปฏิเสธฉันได้โดยเจตนา ฉันก็ไม่ได้ปฏิเสธ คุณปฏิเสธ อารมณ์ดื้อรั้นของเจียงหมานทำให้เรื่องง่ายๆกลายเป็นจริงจังในบางประเด็น นี่คือตัวละครของเธอ บางคนอาจบอกว่ามันเป็นข้อบกพร่องของเธอแต่เขากลับชอบสิ่งนี้เกี่ยวกับเธอ เขายังรู้สึกว่ามันเป็นความจริงใจ และความไม่เต็มใจของเจียงหมานที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ ที่ทำให้เธอยังคงอยู่ในธรรมชาติที่แท้จริงของเธอ และต่อสู้กับครอบครัวดั้งเดิมของเธอจนถึงขณะนี้ หากไม่ใช่เพราะความไม่เต็มใจที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ เธออาจจะยอมแพ้ลาออกจากโรงเรียนและแต่งงานตามคำสั่งของแม่เจียง และกลายเป็นเหยื่อของการแลกเปลี่ยนเพื่อพี่ชายคนโตของเธอ และแต่งงานเช่นกับเขาเช่นเดียวกับเด็กผู้หญิงหลายคนในครอบครัวปิตาธิปไตย เมื่อกู่ติงเหอเห็นการจ้องมองที่จ้องมองของเธอและดวงตาที่เปิดกว้าง หัวใจของเขาก็ถูกแทงทันทีและค่อนข้างทำอะไรไม่ถูก และพบกับการจ้องมองที่จริงจังของเจียงหมานและพูดว่า เจียงหมานฉันไม่เคยปฏิเสธคุณตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วคุณก็แค่ ฉันแค่คิดว่าการที่คุณมั่นใจในรูปร่างหน้าตาของตัวเองมาก คุณไม่จำเป็นต้องได้รับการอนุมัติจากคนอื่น แต่คุณ คนนี้ก็รวมฉันด้วย เขามองเจียงหมานอย่างจริงจังและมีคำบางคำที่กู่ติงเหอไม่ได้ตั้งใจจะพูดกับเธอ แต่ตอนนี้ทั้งสองได้ตัดสินใจที่จะเข้ากันได้ดีและพวกเขาจะเข้ากันได้เกือบ3 ปีในอนาคต เขารู้สึกว่าตอนนี้เจียงหมานอายุเพียง20 ปีเท่านั้นและในช่วง3 ปีที่เธอแต่งงานกับเขา เขาอาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงเธอจากปมด้อยที่มองไม่เห็นได้เข้าไปดึงมันออกมา เขาอายุมากกว่าเธอมากและเธอก็มักจะเรียกเขาว่าลุงอย่างสนุกสนานหลายครั้ง ในฐานะผู้ชายเขามีความรับผิดชอบต่อเธอมากมายในช่วง3 ปีที่ผ่านมา การพาเธอเติบโตขึ้นก็เป็นความรับผิดชอบเช่นกัน ภายใต้การจ้องมองที่ตกตะลึงของเจียงหมานกู่ติงเหอกล่าวต่อว่า บางทีคุณอาจไม่ได้สังเกตเห็นด้วยตัวคุณเองคุณอาจดูแข็งแกร่ง แต่จริงๆแล้วคุณมีความไม่สบายใจและความวายอยู่ภายในมากมาย คุณต้องการที่จะได้รับการยอมรับจากผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว นั่นหมายความว่าคุณไม่มั่นใจเพียงพอ ในเมื่อรู้ว่าตัวเองสวยแล้วทำไมต้องสนใจว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับคุณล่ะ เจียงหมานคุณต้องมีชีวิตอยู่เพื่อตัวคุณเอง หากคุณคิดว่าคุณดีพอสวยเพียงพออ่อนเยาว์และทันสมัยเพียงพอ คุณจะมีความมั่นใจและความงามที่คนอื่นไม่มี ความงามแบบนี้ไม่เพียงแต่ปรากฏภายนอกเท่านั้น แต่ยังมาจากภายในอีกด้วย กู่ติงเหอไม่ค่อยพูดกับเธอด้วยน้ำเสียงสูงวัยเช่นนี้ ทันใดนั้นเขาก็เริ่มจริงจังทำให้หัวใจของเจียงหมานเต้นแรง เธอไม่มั่นใจงั้นหรือ เจียงหมานไม่เคยคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเธอมั่นใจเพียงพอหรือไม่ เธอรู้สึกอยู่เสมอว่าเธอมีความมั่นใจมาก อย่างไรก็ตามคำพูดของกู่ติงเหอทำให้เธอไตร่ตรองอย่างลึกซึ้ง เธอใส่ใจมากเกินไปกับสิ่งที่คนอื่นคิดและพูด ตอนที่เธอยังเป็นเด็กเธอห่วงใยแม่เจียงและหวังว่าจะได้รับการยอมรับจากเธอ แต่หลังจากผ่านไปหลายปีเจียงเฉียวก็กลายเป็นเครื่องมือสำหรับของขวัญแต่งงาน แม่เจียงยังคงไม่มีความรู้สึกที่ดีต่อพี่สาวและน้องสาว ยกเว้นตอนที่เธอสามารถใช้ได้แล้วจึงทำหน้าเจ้าเล่ห์เล็กน้อย ตอนนี้เธอศึกษาฝ่าหลุนกงและต้องการช่วยเหลือเด็กผู้หญิงที่ต้องการความช่วยเหลือ เธอมีสีสันแข็งแกร่งและไม่กลัวสิ่งใดๆ ทุกคนคิดมาโดยตลอดว่าเธอบ้าบิ่นและเท่ และบางคนถึงกับยกย่องเธอสำหรับความสามารถของเธอและการคิดอย่างรอบคอบในเส้นทางที่ถูกต้อง อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าไม่มีใครเคยพูดว่าเจียงหมานคุณมั่นใจมาก ในขณะนี้เจียงหมานก็รู้สึกว่ากู่ติงเหอเข้าใจเธอ ปลายแหลมของเธอหนามแหลมเหล่านั้นและพฤติกรรมที่เหมือนเม่นของเธอ มันเป็นเพียงความนับถือตนเองต่ำที่ซ่อนอยู่ภายใต้เปลือกแข็ง และกล้าแสดงออกดวงตาของเจียงหมานรู้สึกประหม่าเล็กน้อย เธอต่อต้านการร้องไห้โดยไอแห้งๆและก้มศีรษะลงแล้วพูดว่า คุณคิดว่าฉันมีความนับถือตนเองต่ำความมั่นใจไม่เพียงพอสวยไม่เพียงพอและสงบไม่เพียงพอหรือไม่ คุณสามารถเลือกเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่สบายใจที่สุดได้ ฉันแค่หวังว่าคุณจะไม่ใส่ใจความคิดเห็นของคนอื่นมากเกินไป คุณเป็นคนดีและคุณก็สวย คุณต้องรู้จักตัวเองก่อนและรู้จักตัวเองจากก้นบึ้งของหัวใจของคุณ เจียงหมานเงยหน้าขึ้นดวงตาสีแดงของเธอเป็นประกายเธอดื้อรั้นมากและไม่ปล่อยวาง อย่างไรก็ตามเธอขัดขืนมากเธอจ้องไปที่กู่ติงเหอแล้วถามว่า คุณลุงนี่คือเหตุผลที่คุณไม่ชอบฉันใช่ไหม บทที่ 84 เธอไม่มีสิ่งล่อใจแบบนั้นสำหรับเขาหรือ กู่ติงเหอตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งเขาไม่ได้คาดหวังว่าเจียงหมานจะพูดแบบนี้ เหตุผลที่ไม่ชอบเธองั้นหรือ เขาไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลยเขาคิดมาโดยตลอดว่าเธอค่อนข้างดี โดยเฉพาะหลังจากได้รู้จักเธอเขาไม่ชอบเธอเลย เพียงเพราะเขาไม่เชื่อความรู้สึกว่ารักแท้จะมาหาเขา เมื่อเห็นว่าเขาไม่ได้พูดจิตใจของเจียงหมานก็จมลงเธอกัดริมฝีปาก และร่องรอยของความโศกเศร้าแวบขึ้นมาในดวงตาของเธอแต่เธอก็รีบเงยหน้าขึ้นและยิ้มให้เขา อันที่จริงฉันก็ไม่ชอบคุณเหมือนกันฉันชอบคนที่สูงหล่อและเด็กอย่างสวีเฟิง ลุงขอบอกก่อนว่าคราวหน้าถ้าเราจะหย่ากัน ถ้ามีเด็กหนุ่มที่มีพรสวรรค์อย่างสวีเฟิงคุณจะต้องแนะนำพวกเขากับฉันก่อน กูติงเหอยังคงคิดถึงสิ่งที่เธอเพิ่งพูดแต่เมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้เขาก็กัดฟันและพูดว่า ฉันบอกคุณแล้วไม่ใช่หรือว่าสวีเฟิงมีแฟนแล้ว คุณคงไม่อยากทำสิ่งที่ผิดศีลธรรมที่จะทำลายล้างความรู้สึกของคนอื่นใช่ไหม อย่ายังไม่ทัน3 ปีเลยเธอก็อยากหย่ากับเขาจริงๆหรือ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้อารมณ์ดีของกู่ติงเหอก็กลายเป็นก้อนเนื้อทันที เมื่อเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของเจียงหมานก็ไม่เป็นที่พอใจอย่างยิ่ง เขารู้สึกเสมอว่าเธอมีความสุขกับการหย่าร้างในอนาคต ฉันไม่ได้ผิดศีลธรรมฉันแค่พูดสิ่งที่ฉันชอบคือคนแบบสวีเฟิงไม่ใช่สวีเฟิง อย่าจงใจตีความความหมายของฉันผิด กู่ติงเหอเข้าใจจริงๆว่าเธอหมายถึงอะไร แต่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมตอนนี้เขาถึงรู้สึกหดหู่ใจขนาดนี้ ดังนั้นเขาจึงอยากจะแทงเธอด้วยคำพูด บรรยากาศที่มีเสน่ห์ระหว่างคนทั้งสองเริ่มตึงเครียดขึ้นทันทีกู่ติงเหอลุกขึ้นแล้วเดินกลับห้อง ฉันอิ่มแล้วคุณกินเองเถอะ เจียงหมานมองดูร่างที่จากไปของเขาด้วยความรู้สึกสูญเสียและมองดูเขาปิดประตูแน่น ทันใดนั้นเธอก็รู้สึกเศร้ามากและหม้อไฟที่อยู่ตรงหน้าเธอก็ดูเหมือนจะไม่มีกลิ่นหอมอีกต่อไป เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เธอจึงโพล่งคำพูดดังกล่าวออกไป คงเป็นเพราะคุณลุงใจดีกับเธอมากเมื่อเร็วๆนี้ และเธอก็เริ่มฟุ้งซ่านโดยลืมไปว่าจริงๆแล้วพวกเขาเป็นเพียงสัญญาแต่งงานเท่านั้น หม้อไฟแสนอร่อยที่อยู่ตรงหน้าเธอไม่มีรสชาติเลย เจียงหมานถอนหายใจรู้สึกว่าเธอต้องให้กำลังใจอย่างรวดเร็วและไม่ตกหลุมรัก ตอนนี้ลุงไม่ชอบเธอแล้ว ดังนั้นเธอทำงานหนักได้ ตอนนี้เธอเป็นคนมาก่อนเธอสูงกว่าใครหลายคนอยู่แล้วโอเคไหม เธอยังคงดิ้นรนและคิดถึงอะไรอยู่ตอนนี้ลุงจะไม่ชอบเธอแล้วไม่สำคัญ แต่เมื่ออาการดีขึ้นเธอจะไม่เชื่อว่าลุงจะไม่ไหวแล้ว หลังจากคิดเรื่องนี้แล้วเจียงหมานก็รู้สึกว่าเธอสามารถทำได้อีกครั้งและให้กำลังใจตัวเอง เจียงหมานมาเลยคุณต้องทำได้ จู่ๆประตูก็เปิดออกอีกครั้ง รอยยิ้มบนใบหน้าของเจียงหมานค้างอยู่ที่มุมปากของเธอ และเธอเห็นกู่ติงเหอนั่งลงตรงหน้าเธออีกครั้ง จากนั้นเอื้อมมือออกไปถือขวดเบียร์ไว้ที่เท้าของเธอ เขากลิ้งเบียร์ไปมาข้างเธอสองสามครั้งราวกับว่าเขากลัวที่จะทำร้ายเธอ เจียงหมานมองเขาอย่างโง่เขลาเขาไม่โกรธหรือ ดูสิว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่รีบกินซะ กู่ติงเหอพูดด้วยความโกรธ เจียงหมานพยักหน้าช้าๆหยิบตะเกียบคีบเนื้อแกะขึ้นมาแล้วยัดเข้าปาก เนื้อแกะที่สูญเสียความอร่อยอย่างเห็นได้ชัดตอนนี้กลับเผ็ดและสดชื่นอีกครั้ง และรอยยิ้มบนริมฝีปากของเธอก็ค่อยๆกว้างขึ้น คุณลุงเมื่อกี้คุณไม่โกรธหรือ ใครบอกว่าฉันโกรธ กู่ติงเหอกัดฟันแล้วจ้องมองเธอ ฉันโตแล้วทำไมฉันจะต้องโต้เถียงกับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างคุณด้วย รอยยิ้มบนใบหน้าของเจียงหมานกว้างขึ้น ลุงจริงๆแล้วฉันคิดว่าคนในวัยเดียวกับคุณไม่แก่เลยและค่อนข้างมีเสน่ห์ วันนี้คุณไม่สามารถใช้ชีวิตตามอายุของคุณได้ใช่ไหม คุณต้องเชื่อในเสน่ห์ของตัวเองดูคุณสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่ตลาดผักสิพวกเขาฉลาดมาก เธอนึกถึงฉากที่กู่ติงเหอพูดครั้งล่าสุดเกี่ยวกับการถูกล้อมรอบด้วยลุงลุงป้าป้า และถูกบังคับให้ไปนัดบอดและเธอก็หัวเราะมากจนลำไส้ของเธอเป็นปม กู่ติงเหอเปิดเบียร์ในมือของเขาแล้วยัดมันเข้าไปในปากของเธอ คุณบอกว่าคุณไม่รังเกียจกลิ่นเท้าไม่ใช่หรืองั้นดื่มมันซะ เธอรู้สึกอยู่เสมอว่าบุคคลนี้กำลังตอบโต้เธอ แต่เธอไม่มีหลักฐานต่อไปกู่ติงเหอเปิดเบียร์กระป๋องใหม่เพื่อแช่เท้าของเธอ แต่เจียงหมานก็ไม่กล้าที่จะทำให้เขาขุ่นเคืองอีก อีกสองกระป๋องเธอก็จะนอนไม่หลับตอนกลางคืน กู่ติงเหอเก็บหม้อไฟกับเธอเสร็จแล้วและกำลังจะช่วยเธอกลับไปที่ห้อง เขาก็ได้ยินเจียงหมานพูดว่า วางหม้อไว้ตรงนั้นแล้วฉันจะทำความสะอาดมันพรุ่งนี้ หากมีส่วนผสมหม้อไฟนี้เพียงเล็กน้อยหกใส่คุณแล้ว กลิ่นหม้อไฟสามารถหอมได้ตลอดทั้งวันซึ่งส่งผลต่อภาพลักษณ์ของคุณในฐานะผู้รับเหมา แต่ตอนนี้ผมมีประสบการณ์เรื่องชาบูชาบูมาพอสมควรแล้วเรื่องเล็กๆน้อยๆนี้ผมก็เก่งนะ เจียงหมานสำลักรู้สึกภูมิใจเล็กน้อยกับคำพูดของกู่ติงเหอสักพักเธอก็ได้ยินเสียงดังมาจากในครัว เสียงดังกล่าวกินเวลานานมากจนเธอเริ่มกังวลเล็กน้อยและอยากจะติดตามมันมาโดยตลอด โชคดีที่เมื่อเขาก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปร่างสูงของกู่ติงเหอก็เดินออกจากห้องครัว เขายังสวมผ้ากันเปื้อนลายดอกไม้ที่เธอมักจะสวมซึ่งทำให้เขาดูมีความสุขและหล่อเหลาอย่างอธิบายไม่ถูก เมื่อเจียงหมานเห็นว่าไม่มีส่วนผสมหม้อไฟที่มีน้ำมันอยู่บนร่างกายของเขาเธอก็ยกนิ้วให้เขาทันที ลุงคุณเก่งขึ้นเรื่อยๆเลย รอยยิ้มของกู่ติงเหอแสดงให้เห็นความภาคภูมิใจเล็กน้อย ฉันบอกไปแล้วว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆพวกนี้จะไม่รบกวนฉัน เจียงหมานยิ้มอย่างหนัก ลุงเก่งมากและเก่งที่สุดลุงพักผ่อนก่อนเถอะ กู่ติงเหอพยักหน้า คุณไม่ได้บอกว่าคุณมีกลิ่นบางอย่างหลังจากกินหม้อไฟแล้วใช่ไหม คุณต้องการให้ฉันล้างให้คุณไหม ไม่ฉันแค่งี่เง่าที่ขาแต่ไม่ใช่มือฉันทำเองได้ โอเคคุณไปนอนนะ ราตรีสวัสดิ์นะคะคุณลุง ราตรีสวัสดิ์ครับ เจียงหมานมองดูเขาปิดประตูและรอยแดงที่หางตาของเธอก็หายไปเล็กน้อย จะทำอย่างไรเมื่อกี้เขาถามเธอตรงๆว่าอยากอาบน้ำหรืออะไรไหม เขามองว่าเธอเป็นหม้อหรือชามสำหรับล้างที่บ้านหรือเปล่า เธอไม่มีสิ่งล่อตาล่อใจจากผู้ชายอย่างเขาจริงๆหรือ เมื่อคิดว่ากู่ติงเหอถูกรายล้อมไปด้วยความงามที่สวยงามและเซ็กซี่เช่นซ่งหยาน เจียงหมานก็อดไม่ได้ที่จะมองหน้าอกของเธอ ความคิดฟุ้งซ่านพัวพันกันมาก เธอจึงโทรหาเฉินถงและแสดงปัญหาของเธอ มีอะไรผิดปกติหรือหมานหมานคุณชอบกู่ติงเหอจริงๆหรือเปล่า อย่าลืมว่าคุณสองคนกำลังแต่งงานกันปลอมๆฉันรู้ฉันแค่อยากถามว่าการแต่งตัวปกติของฉันมันเด็กเกินไปหรือเปล่า ผู้ชายเลยไม่รู้สึกเวลาเห็นฉันแบบนั้น คุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรคุณเป็นสาวงามที่มีชื่อเสียงในโรงเรียนกฎหมายของเรา ถ้าคุณไม่มั่นใจจริงๆฉันจะพาคุณไปเที่ยวผับกับฉัน เจียงหมานหัวเราะ ขาของฉันยังบาดเจ็บอยู่และฉันยังออกไปเล่นไม่ได้ ไม่เป็นไรถ้าขาของคุณได้รับบาดเจ็บไม่ต้องกังวลฉันสัญญาว่าจะไม่มีใครทำร้ายคุณ เจียงหมานไม่สามารถหัวเราะหรือร้องไห้ได้แต่เธอไม่ได้จริงจังกับมัน ท้ายที่สุดตอนนี้เธอเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้วแม้ว่าจะเป็นเพียงสัญญาเท่านั้น แต่การไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ก็จะทำให้กูติงเหอรู้สึกไม่สบายใจ เธอคิดว่าคำพูดเฉินถงเป็นเพียงการพูดแบบไม่เป็นทางการ แต่เธอไม่คาดคิดว่าเฉินถงจะมาหาเธอพร้อมกับเสื้อผ้าในวันรุ่งขึ้น เฉินถงหยิบถุงออกจากกระเป๋าของเธออย่างแอบแฝงและมองไปรอบๆอย่างแอบแฝง เธอลดเสียงลงเพราะกลัวว่าจะถูกกู่ติงเหอจับได้ที่บ้าน ที่รักใส่มันเร็วๆสิ นี่คือเสื้อที่ฉันเพิ่งซื้อมามันจะต้องทำให้หนุ่มๆหลายพันคนหลงรักอย่างแน่นอนเมื่อใส่มันออกไปข้างนอก